สวัสดีครับเจอกับโจยแล้วครับที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กก็วันนี้เป็นเมนูแกงจืดต้มจืดกันบ้างครับ เป็นแกงจืดสับปะรดใส่หมูสามชั้น เอาไว้ซดน้ำคล่องๆคอแล้วก็ได้รสเปรี้ยวหวานของสับปะรด แล้วก็หมูสามชั้นนุ่มๆเนาะส่วนผสมวันนี้ก็จะมีสับปะรดนะครับเลือกที่มันยังไม่ฉ่ำมากที่ออกยังไม่สุกเกินนะครับเพราะว่ามันจะได้รสเปรี้ยวด้วย แล้วก็ไม่เละเกินไปนี่นะครับหั่นเป็นชิ้น ก็ชิ้นใหญ่นิดนึง นะครับ หมูสามชั้นผมใส่ประมาณสักขีดหนึ่งขีดกว่า ประมาณนี้ฮะไม่ได้ใส่เยอะอะไรเพราะตั้งใจจะซดน้ำแล้วก็อันนี้เครื่องตำนะครับ ในนี้จะมีพริกไทยกระเทียมรากผักชีโขลกให้เข้ากัน เป็นเอาไว้สำหรับเครื่องสำหรับ ผัดเจ้าหมูสามชั้นก่อนที่จะต้มเนาะมันจะได้หอมๆต้นหอมผักชีนะครับอันนี้ ซอยเอาไว้ก็ผักชีประมาณต้นหนึ่งต้นหอมก็ต้นหนึ่งใหญ่ๆ น้ำตาลครับ เกลือป่น แล้วก็น้ำปลา โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่าครับวิธีทำง่ายมากๆแต่อาจจะใช้เวลาในการตุ๋นนิดนึงแต่หมูสามชั้นเนี่ยจะไม่นานแต่ถ้าใครใช้กระดูกอ่อนจะค่อนข้างนานเดี๋ยววันหลังมีโอกาสจะทำแบบกระดูกอ่อนให้ดูครับ โอเคครับเดี๋ยวเริ่มเลย ครับผมเดี๋ยวเปิดไฟเลยดีกว่า อันดับแรกเลือกไปที่หม้อไฟก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะผัดก่อน โอเคครับ ก็จะใส่น้ำมันพืชนิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะเพื่อนๆเอาแค่พอผัดเครื่องได้ สักครึ่งช้อนโต๊ะก็พอ นี่ครับ แล้วก็เครื่องผัดที่โขลกไว้นะครับ ก็ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็จะผัดสักครู่หนึ่งให้มันหอม ครับ ตามด้วยหมูสามชั้นที่หั่นเอาไว้ นี่นะครับ ก็ผัดให้เข้ากับเครื่องผัดนะครับแล้วก็ ให้มันเริ่มสุกนิดนึง จนมันหอม ตามด้วยสับปะรดนะครับ มันก็ใส่ลงไปเลย ประมาณนี้ แล้วเพื่อนๆก็เร่งไฟครับ เอาเป็น ต้ม แล้วก็ใส่น้ำครับ ไม่ต้องเยอะมากเพราะว่า เราใช้3ชั้นแต่ถ้าเป็นกระดูกอ่อนเนี่ยต้องใส่น้ำเยอะนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเคี่ยวกระดูกใช่ไหมฮะ อันนี้ไม่ต้อง ไฟแรงประมาณนี้ ตรงนี้เราจะตั้งไฟสักครู่หนึ่งนะครับให้หมูสามชั้นเนี่ยมันสุกแล้วก็ สับปะรดเรามันนุ่มนิดนึง มันก็จะมีฟองลอยขึ้นมาเดี๋ยวเราค่อยตักฟองออก แล้วก็มาปรุงรสกันอีกทีหนึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเคี่ยวเป็นกระดูกอ่อนก็เคี่ยวประมาณสักชั่วโมงหนึ่งไฟอ่อนๆมันจะนุ่มแต่ถ้าหมูสามชั้นเนี่ยสัก20นาทีก็ทานได้แล้วครับ นี่นะครับหลังจากต้มมาประมาณตอนนี้ประมาณ15นาทีแล้วของโจ๊ก ก็มันจะมีเจ้าฟองขุ่นๆขาวๆนะเจ้าเดี๋ยวลดไฟนิดนึงแล้วก็ เดี๋ยวโจ๊กจะช้อนฟองออกแบบนี้นะครับจะทำให้น้ำซุปเราไม่ใส ก็ช้อนออก โอเคเรียบร้อย เสร็จแล้วก็จะเติมเกลือนะครับเพราะว่าในสับปะรดมันมีรสเปรี้ยวอมหวานอยู่แล้วเป็นรสชาติเด่นของสับปะรดก็ใส่เกลือ สักช้อนชาหนึ่ง <coughs> เสียงยังไม่ดีขึ้นยังไม่หายฮะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับสักช้อนชาหนึ่งเพราะว่ามันมีหวานอยู่แล้ว ตามด้วยน้ำปลา ประมาณ2ช้อนโต๊ะ ให้กลิ่นหอมแล้วก็เอาเค็มไปตัดเปรี้ยวกับหวานนะครับ รสชาติมันจะออกเค็ม เปรี้ยวหวานหวานปลายลิ้นเหมือนเวลาเราทานสับปะรดนะครับประมาณนี้เลยเราก็ตามด้วยต้นหอมผักชีที่ซอยเอาไว้นะครับ ใส่ไปเลยให้หอม ปิดไฟได้ ก็จะได้แกงจืดสับปะรด หมูสามชั้น หรือต้มสับปะรดนั่นแหละฮะ เมนูง่ายๆซดน้ำคล่องคอร้อนๆเพื่อนๆลองเอาไปทำทานได้ครับคือสับปะรดเนี่ยเราไม่ต้องซื้อมาแบบยกลูกมาก็ได้ครับเราซื้อร้านขายผลไม้ก็ได้ แต่พยายาม เน้นลูกที่มันชิ้นที่มันดูยังไม่สุกมากนะครับ เพราะว่าถ้ามันฉ่ำเกินเวลามาต้มแบบเนี้ย มันใช้รสออกหวานนำเกินไปแล้วก็ มันจะเละง่าย ไม่น่าทาน ยังไม่เป็นชิ้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวโจ๊กเขียนส่วนผสมไว้ให้ที่ใต้คลิปเช่นเคยครับเพื่อนๆก็ลองทำทานดูถ้าใครสนใจนะครับเมนูนี้ หรือที่บ้านใครทำเมนูแบบนี้ลักษณะอื่นก็คอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปโจ๊กจะได้เอามาลองทำบ้างเนาะ ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากครับที่ติดตามวิดีโอของโจ๊กแล้วเดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องให้โจ๊กด้วยนะครับจะได้ทราบเวลาที่โจ๊กอัปเดตเมนูใหม่ๆกดกระดิ่งด้วยเตือนด้วย เพราะว่าเวลาโจ๊กลงคลิปเพื่อนๆจะได้ทราบว่ามีเมนูใหม่มาแล้วอะไรอย่างนี้โอเคครับเดี๋ยวเจอกันในเมนูถัดไปครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ